ปาน โดนพี่น้อง อี ปลานิลตัวบักใหญ่เลยแหมอยู่นี่แหม ยิงบ่ถืก มันถืกตัวเท่าๆนี่ตัวกำลังงาม ตัวใหญ่บ่ถืกพี่น้อง นี่ผมยืนยิงอยู่พื้นนี่พี่น้องเนี่ย นี่เห็นบ่ถืกแต่ตัวซ้ำนี่ แต่ตัวใหญ่ตัวเป็นโลเลยมันมาขึ้นอยู่นี่3เทื่อ2เทื่อผมยิงบ่ถืก <laughs> ใกล้หลายวะแต่มันอยู่เลิกพอมันก็เลยบ่ถืกอันนี้มันอยู่ไกล เอาแก้วเลยพี่น้องไป จุดเดียว3แต้มแล้วมองนี่เฮา สวัสดีครับผมพี่น้องทุกท่านนะครับผมมื้อนี้เซียนโลพามายิงปลานิลคือเก่าครับพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ปลานิลลอยเต็มน้ำเลยพี่น้อง <laughs> แต่ยังบ่เห็นตัวใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นนำกันนะพี่น้องเด้อขอแต่งตัวแป๊บนึงนะพี่น้องครับผมหาเขาขึ้นมาหวดเมื่อกี้นี่ ไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผม บอกนะว่ามาถืออีกโอ้โดนอยู่พี่น้อง โดน โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ฮะ ไปเกาะนั่นจำพี่น้องเนี่ย เกาะยังบุ ตัวสวยอยู่พี่น้อง สวยเลยอะ ปลาสวยเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ยสิหลุดเลยเหลือน้อยเดียวนะ <laughs> อยู่เลิกหลายก็ได้ อ่ะแก้วพี่น้องเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปครับผม มึงอยู่พี่น้องมันลอยอยู่เนี่ยเห็นบ่ นี่เนี่ย แต่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเขาสิเอาตัวใหญ่แล้วกัน เดี๋ยวลุยกันเลยพี่น้อง นี่เป็นฝูง โอ้ นี่ตัวนี้ตัวสวยเลย ตัวใหญ่เลยเนี่ย โอ้ มันลอยลงข้างล่างแล้ว มันมีตัวใหญ่พี่น้อง มันมีตัวใหญ่ลงไปวะ ลงมาใส่ละ โอ้ นั่น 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 เดี๋ยว ตัวใหญ่มันจะขึ้นมาพี่น้อง นี่ ตัวนี้ไซกำลังกินเลยพี่น้อง ไซกำลังกินเลย ไปฮอดไสเลยพี่น้อง โอ้ บ่เห็นแล้ว โอ้ นี่ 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 ไซกำลังกินพี่น้อง นี่ โดน ไซกำลังกินพี่น้อง นี่ครับผม ไซอ้วนๆ กำลังกินเลยแค่นี้ แก้วครับพี่น้องครับผม ตัวใหญ่มันอยู่ข้างล่างพี่น้อง บ่เห็นมัน นี่มาเป็นฝูง นี่ฝูงนี่ใหญ่เนี่ย นี่นี่ โอ้ นี่ฝูงนี่ ฝูง โอ้โห เต็มเลยบาดเนี่ย นี่ สนุกเลือกเลย แต่ตัวอยู่กลางๆ คลองมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ตัวหลังนี่อ้วนพี่น้อง ตัวหลังนี่อ้วน ดู เลือกเอา ตัวอ้วนเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ตัวอ้วนๆ ใส่งามๆ ครับผม แก้วพี่น้อง ใส่ปลาเกลือเนาะ มันปลาเกลือแล้วรุ่นนี้นะ นี่ครับผม แก้ว สองแต้มแล้ว เฮ้ย สามแต้มนะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อเลยพี่น้องนะ ผมมาอีกแล้วเป็นฝูงเลย มันยังบ่ไป ไปไสแหละ โอ้ ปานโดน โดนพี่น้อง อี ปลานิลตัวบักใหญ่เลยแหม อยู่นี่แหม ยิงบ่ถืก มันถืกตัวเท่าๆ นี่ ตัวกำลังงามนี่ ตัวใหญ่บ่ถืกพี่น้อง นี่ผมยืนยิงอยู่พื้นนี่พี่น้องเนี่ย นี่เห็นบ่ ถืกแต่ตัวส่ำนี่ แต่ตัวใหญ่ ตัวเป็นโลเลย มันมาขึ้นอยู่นี่สามเทื่อ สองเทื่อผมยิงบ่ถืก <laughs> ใกล้หลายวะ แต่มันอยู่เลิกพอมันก็เลยบ่ถืก อันนี้มันอยู่ไกล เอาแก้วเลยพี่น้อง ไป จุดเดียวสามแต้มแล้วหม่องนี้เฮา ตอนแลงๆ พี่น้อง ไป เก็บปลา นี่ ไว้นี่ก่อน มีแต่ปลาน้อยพี่น้องเอ้ยมันลองไปลองมาอยู่ ยังบ่เห็นตัวใหญ่เลย ไปเดี๋ยวนั่งเบยจากข้าวนึงนะพี่น้องเนอะถ้าบ่คือก็กลับบ้านเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวลุยกันต่ออีกน้อยนึงครับผม โดนอยู่ โดนอยู่พี่น้อง อ้าวหลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย ยังวะ <laughs> โอ้ย ตัวสุดท้ายแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยหลุดซ้ำ เสียดายดิ ไปพี่น้อง โอ้ไล่เถอะ ไปพี่น้องกลับครับผม มาเบิ่งปลาร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ มาดูปลารวมกันครับผม นี่ครับผมพี่น้อง นี่ได้ทั้งเบิดจากตัวไปหนึ่งสองสามเดี๋ยวเลี้ยงให้เบิ่งพี่น้องมีแต่ตัว ปลาเกลือ พอดีตากแดดพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่เนี่ย ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ย ตัวเทาๆเนาะใส่5-6 ขีดครับผม ใส่5-6 ขีดนะพวกนี้ อันนี้ใส่3-4 ขีดพี่น้อง นี่ครับผม เยี่ยมพี่น้องผลงานตอนแรกครับผม ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องซ้ำนี้แล้วครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม